ซุปเปอร์เต้นะครับ เต้บ้านสวน
ให้บอกเต้ไว้เหมือนเต้
กับเต้เค ดี อาร์
เต้ไหนวะ
เต้ครับเต้
ไม่รู้กูล็อกเต้ไม่ได้ มีเต้นะพอยเอ็มพาย มีสามเต้เลยนะเหลือเชื่อป่ะ
เวฟปีศาจนะครับ
รอบการ ผู้ชนะ จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เต้กับเต้ เต้ เค ดี อาร์ Blue Machine
เออแล้ว
เจอกับเต้บ้านสวน Yellow Machine เอาละครับ
เล่าหวานแล้วเล่าหวานแล้ว
เอาละฮะ มอสอุทัยมอสเก้าสิบแปด เจอกับเอ็มเอกชาติ สออุทัยเจอกับสออชลบุรี สูสีครับ เอาละฮะ เต้ไหนจะเข้าครับ เอารอบแรกมาแบบสุดยอด ไอ้หนุ่มสตึงเคดีอาร์หนีเข้าเส้นชัย อะเฮือ อะเฮือ
เต้เค
เฮือเค
ดี อาร์ เข้านะครับ
ดีอาร์ โอ้โห
สิบเก้าจุดหกสามห้า
เอาละฮะ โอ้น่าเสียดายครับเต้บ้านสวนเอ็มเอกชาติ
เต้บ้านสวนวิ่งสิบเจ็ดยี่สิบจุดห้านะครับ
แม่ตามไม่ทันนะครับ